สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวในวันนี้ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยนะคะ เป็นรถรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L DA นะคะ กับสีดำนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แลดูดำเงางามวิบวับนะคะ สวยงามเรียบหรูลงตัวมากๆนะคะ กับคันนี้นะคะ detail รายละเอียดด้านนอกด้านในของเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกัน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ ค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เมื่อกดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ กับคันนี้ค่ะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L DA กับสีดำนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ มีให้เลือกอยู่นะคะ ก็จะมีสีดำค่ะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ รุ่นนี้ไม่มีสีเทาแลมโบนะ เทาแลมโบจะมีในรุ่นของเกรด Z ขึ้นไปนะคะ detail รายละเอียดรุ่นนี้ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกออกจากโครมด้านบนค่ะ มาอยู่ด้านล่างออกแบบเป็นแนวนอนนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าดีไซน์มาล่าสุดใหม่ในเช่นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นกระจังหน้า สี two-tone นะคะ double dimension สี two-tone ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะคะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะผสมผสานกันกับช่องระบายลมขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ออกแบบมาให้เข้ากันลงตัวและดูเรียบหรูนะคะ ตัวนี้อืมล้อแม็กตัวนี้เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยนะคะ ล้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยาง Bridgestone เนาะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ โลโก้ Cab โฟร์เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อ่ามือจับตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มเติมในเรื่องของเบ้ามือจับ แต่ตัวนี้ใส่เป็นโครเมียมไปนะ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะคะกับตัวนี้นะคะ มาดูต่อในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะคะ ไฟท้ายค่ะ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี ค่ะ Duo Sonic หลอด แอล อี ดี เสียงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันนะคะ ก็ให้ความสว่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างรุ่นนี้ก็จะเป็นนะคะ เพลาเหนือแหนบนะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ สามแผ่นด้วยกันนะ อืม ตัวนี้ในส่วนของกันชนหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบแยกชิ้นนะคะ สามารถถอดได้เอาไปแต่งซิ่งเพิ่มเติมได้นะคะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสองสเต็ปค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น โลโก้ ดี ดี ไอ โครเมียมนะคะ มือจับด้านหลังค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ โลโก้ Isuzu โครเมียมค่ะ เป็นไงบ้างค่ะกับรุ่นนี้นะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีดำค่ะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สวยงามมากๆเลยนะคะ และดูดำเงาคมเข้มมากนะคะ กับสีนี้ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ รุ่นนี้กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ด้านในก็แผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาล่าสุดค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านบนค่ะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual สามจุดนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะอืม เกียร์ก็เป็นเกียร์หกสปีดค่ะ วิธีการเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดดึงขึ้น เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็มีลักษณะเป็นสามก้านใหญ่ๆ ด้านซ้ายก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้นะคะ Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ดีไซน์ล่าสุดนะคะ ลวดลายใหม่ นะ เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทานะคะ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะ สังเกตปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่นะคะ เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเราช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ตัว แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีเบาะปรับสูงต่ำนะ จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปค่ะ ไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของสี่ประตูค่ะ อ่า สำหรับ แอล ดี เอ นะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเชือกอยู่ด้านหลังนะคะ ดึงลง นะคะ หรือดึงขึ้น ด้านล่างตรงนี้ก็แยกได้นะคะ หกสิบสี่สิบ เนาะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลย สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย เซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรานะคะ สังเกตค่ะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรุ่นนี้นะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ กับสีดำค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะคะ สัญญาอนุมัติเรานัดรับรถกันอีกทีหนึ่ง ให้เรื่องการออกรถ Isuzu ป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลองโทรหรือ inbox เข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย